ข้อสิบสามข้อนี้มีบันไดเนาะโจทย์บอกว่าบันไดเนี่ยพาดกำแพงทำมุมสามสิบองศากับกำแพงอันนี้กำแพงอันนี้บันไดทำมุมสามสิบองศาก็ตรงนี้เลย ฟาบเข้าไปเติมเนาะต่อมาเนี่ยเขาบอกอะไรอีกบันไดยาวหกเมตรก็คือเส้นสีดำเนี่ยครูให้เป็นบันไดเนาะตรงนี้ยาวหกเมตรแล้วปลายบันไดอีกด้านเนาะอยู่ห่างจากฐานกำแพงกี่เมตรอีกด้านก็คือด้านนี้แหละเขาถามว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ โจทย์ถามเราก็ให้เป็น x ไปโดยปกติเนี่ยเราจะสร้างกำแพงตั้งฉากอยู่แล้วอันนี้ก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากก็ใช้เรื่องตรีโกณมาช่วยได้ ตรงนี้มุมที่เราสนใจเนาะตรงนี้เรียกด้านตรงข้ามอันนี้เรียกข้ามอันนี้เรียกฉากอ่ะฉาก อีกอันหนึ่งก็เรียกชิดเนาะแต่ว่าชิดเนี่ยเราไม่ได้หาเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามโจทย์ถามด้านข้ามเนาะแล้วเราก็รู้ด้านฉากข้ามกับฉากก็ใช้เรื่องไซน์นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นไซน์สามสิบ สามสิบมามาจากตรงนี้นะมุมนี้แหละไซน์สามสิบเป็นข้ามฉากเนาะข้ามก็คือตัว x ฉากก็คือตัวหก ก็ใส่ x ส่วนหกถ้าเราตั้งสมการได้ก็ง่ายละไซน์สามสิบอันนี้ต้องไปท่องมาเนาะได้เศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับ x ส่วนหกเสร็จแล้วเราคูณไขว้อย่างนี้เนาะอ๋อไม่ต้องนี่เอาหกย้ายไปคูณเลยง่ายกว่าหกย้ายไปคูณก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหกก็ตัดกันเนาะสอง สาม หกก็ได้ละ x เท่ากับหก x คือสิ่งที่โจทย์ถามเนาะแสดงว่าปลายบันไดเนี่ยห่างจากฐานกำแพงเนี่ยสามเมตรนั่นเองก็ตอบตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเอง